อ่ะสวีดัสสวัสดีนะครับ ก็ อยู่ผมอีกแล้ว HGM หรือ Hot Gamer แล้วกันนะครับ เปิดคลิปสั้นๆแล้วกัน โอเคนะครับ วันนี้เรามีเกมที่มีชื่อว่า Line g e l i t หรือว่าเกมเศรษฐีเนาะ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ประจำวันที่ สาม วันศุกร์นะครับ ก็ เดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ เดือนที่ หก โอเคนะครับสัปดาห์อีเวนต์นี้เป็นตัวละครเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ จะเป็น อีโว ชาละวัน เป็นชาละวันเวอร์ชันอัปเกรดนะ หลังจากที่หลายคนเคยพูดกันว่า เฮ้ย มันอาจจะมีอีเวนต์ชาละวันอัปเกรดหรือเปล่า เป็น อีโว หรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับทางเกมก็ได้แบบว่า เอามาสมหวังแบบ ใจเพื่อนๆที่เคยพูดกันมาแล้วนะครับ อีโวอ่าชาละวันนะครับ ความสามารถของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมแล้วกันนะ ก่อนจะไปนะครับ ก็คือการตามหาของเวนนี้นะฮะจะมีของท่านจระเข้ให้ตามหาสามใบนะครับ ก็คือหนึ่งจะเป็นจระเข้หลับนะครับสองจระเข้อาบน้ำเนี่ยสามจระเข้ถือลูกโป่งนั่นเองนะครับ และจะนำมาแลกเป็นของทางด้านกัปตันโจรสลัดนั่นเอง เก็บสะสมอ่า A เนี่ยอย่างละสองใบนะครับ ใช้ สามชิ้น นะครับ หลับแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ลูกโป่ง เพื่อนำมาแลกเป็น S S หนึ่งใบเนี่ยแลกอะไรไม่ได้ฮะใช้สี่ใบขึ้นไปนะจะนำมาแลกเป็นหนึ่งชาละวันได้สอง อีโวอัสลันได้เงี้ยสาม อีโวเคทีนะแล้วก็ ใบสุดท้ายที่จะแลกก็คือใช้ห้าใบนะจะเป็นตัวละครใหม่นั่นเองก็คืออีโวชาละวันนั่นเองฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันด้วยว่าระหว่าง อ่าอีโวอัสลันกับชาละวันอ่ะใครเก่งกว่ากัน หรือว่าการ์ดมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอพาไปชมของทางด้านอีเวนต์เล่นก่อนแล้วกัน วัน เอ่อวันนี้รู้สึก จะเหมือนมีจี้มา spoil ด้วยนะครับ เออผมเลื่อนเลื่อนผ่านร้านค้าดูรางวัลการเล่นครั้งที่หนึ่งนะสองสามนะครับ ตามนี้เลย Line Tourism Triple นะ มันจะมีจี้เข้ามาใหม่นะครับ จี้เนี่ยจะมาให้แลกนะครับ วันที่หกมิถุนายนเองก็คือ ไอจี้เป็นของทางด้านหมวกหมัดนะ ผมไปเห็นโมเดลแล้วครับ โมเดลเนี่ยค่อนข้างสวยนะ เออโมเดลสวยนะครับ ใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ควรพลาดนะ จี้นี้ ส่วนความสามารถนะครับ เดี๋ยวรอเว้นจี้เข้ามาแล้วกันค่อยไปดู เออ ดูการ์ดก่อนแล้วกันนะ การ์ดนะครับยูโอชาละวันเนี่ย skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพเต็ม จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างนะครับ จะเหมือนของทางด้านพระสุทนไอ้พวกที่แบบเนวนาครับ แบบสร้างจ่ายเงินเพื่อสร้างไปแลนด์มาร์คทันทีนะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยจะรับ marble นะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้าง ก็คือตัวละครเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องของเงินไม่พอใช้ บอกเลยว่า ด่าน arena เนี่ย ตอนแรกอ่ะมันเป็นสิบเท่าใช่ไหมเงินมันไม่พอสร้างเนี่ยเขาก็ได้ลดมาเหลือห้าเท่านะครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมก็คิดว่าตัวละครแบบ ถ้ามันมาแบบห้าเท่าอ่ะเออน่าจะดีกว่าสิบเท่านะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยด่าน arena เป็นด่านที่ ยอดฮิตอะเนาะเออคนเล่นเยอะนะครับอะไรเงี้ยเมืองมันแพงนะฮะ skill ที่สองนะจะเป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะก่อสร้างหรือตก อ๋อเมื่อมาตกแลนด์มาร์คของเตงหรือก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบห้าเซนสร้างลูกไฟนะก็จะเป็นเหมือนซาโฮเลยนะครับเพื่อนๆ เออแล้วก็เมื่อเราตก อ่าลูกไฟเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบเซนเนี่ยโยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนั่นเองนะครับไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดนะอันนี้นะและอีก skill หนึ่งฮะจะเป็นของทางด้านการสร้างแลนด์มาร์คตามฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ลูกไฟซาโฮเนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะไอ้ตัวละครใหม่เนี่ย มัน ถ้าเราแบบว่าไปตกเมืองฝ่ายตรงข้ามที่มีลูกไฟของเราเนี่ยมันจะไม่ยกเว้นเหมือนซาโฮนะครับก็คือจ่ายตังสถานเดียวนะแต่ถ้าเราไปตกอ่าลูกไฟ เมืองเราเนี่ยก็คือจะโยนเหมือนซาโฮเลยนะครับอืม buff อัปเกรดนะครับอ่าจะเป็นชาโร่สูงสุดสองขั้นแล้วก็ล็อกค่าบันทางให้ถูกคูณนะอันนี้เป็นของ buff เป็นอ่าอีโวชาละวันนะ ถ้าแบบเล่นไงล่ะเมืองไม่แพงใช่ไหมเขาก็เลยเอา buff มาเสริมให้นะตัวเนี้ยเล่นกับโล่ drop ได้นะผมว่าเล่นกับโล่ drop ได้แล้วก็ ไอไม่ใช่โล่ drop ไม่ใช่โล่ drop ดิเรือ drop เออเรือ drop กับ อ่าเรือโล่ได้นะส่วน buff ชาละวันนะครับก็ตามนี้เลยนะเป็น เมื่อก่อสร้างโอกาสใช้ รู้สึกจะเป็นเหมือนหมวกหุ่นไอ้นั่นปะดินจาปะ อีโวอัสลันนะครับจะเป็นผลกระทบนะครับแล้วก็ เอ่อส่งไปยังก่อล้างอีโวเคที่นะครับจะเป็นเพิ่มความทางสองเท่าแล้วก็ชาโล่เนี่ย น่าจะเป็นบอลทองปะรองเท้าบอลทองนะโอเค อีเวนต์นี้นะครับมีระบบแบบ fix ด้วยนะครับเพื่อนๆอืม และต่อมาครับอีเวนต์ประจำสัปดาห์วันจันทร์พุธกดเพจเหมือนเดิมด่านใหม่ที่ปาลูโป่งนะจะอันดับนะครับแบนตามนี้แล้วก็อีเวนต์เจ็ดวันนะครับ login ห้ามพลาดนะครับวันแรกเนี่ยจะได้เป็นโดนเนเทสนะครับวันที่สอง ห้าร้อยหินเพชรวันที่สามรองเท้านินจาวันที่สี่ หนึ่งพันหินเพชรนะครับวันที่ห้าปืนหมัดสวิต วันที่หกเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หินเพชรนะครับวันที่เจ็ดจะเป็นตั๋วใบรูปแม่นยำจี้ที่เขาแจกนะครับที่ผมได้พูดมาเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสามวันทั้งหมดนะส่วนหินเพชรนะครับก็รวมๆแล้วทั้งหมดนะจะได้ประมาณ สามพัน หินเพชรบวกกับตั๋วไปรูปแม่นยำหนึ่งใบนะฮะแล้วก็มีอีเวนต์โกยพิเศษนะครับสำหรับใครที่เป็นสายโกยผมก็คิดว่าน่าจะชอบกันวันที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยมีโกยเพชรนะครับโกย เอ่อวันที่สี่จะเป็นโกยทองอย่างเดียวนะวันที่ห้ากับที่หกเนี่ยจะเป็นโกยเพชรกับอ่าโกยทองกับโกยเพชรนะครับคู่กันสามารถแบบว่าเลือกวันโกยได้นะฮะ โปรโมชั่นพิเศษก็ไม่รู้ว่ามีอะไรขายบ้างนะ อ่ะ อีเวนต์นี้นะครับ rate การสุ่มนะครับก็ที่อะไรไปดูซิจระเข้หลับเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเก้านะอาบน้ำจะอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับถือลูกโป่งจะอยู่ที่ สองจุดหก กัปตันนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า อีโวชาละวันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับก็มีระบบแบบ fix ด้วยรวมของได้ตามนี้นะครับ มีโอกาสได้จูน่ากับไวโมฮุนนะครับโกลเด้นคาเลน เอ่อเว้นนี้ก็เป็นเว้นที่รวมเล่นๆได้นะเพื่อนๆอืม อ่ะ มีอะไรอีกไหมเอ่ยน่าจะไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีจี้เออโอเคมีจี้เราพาไปดูจี้แล้วกัน จี้นะครับก็จะเป็นจี้หมวกหมัดนะความสามารถเนี่ยจะเป็น เพิ่มควบคุมลูกเต๋าแม่นยำเนี่ยห้าสิบสามเปอร์นะแล้วก็จะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ดิจะเป็นถ้าใช้คุกกี้เนี่ยจะบวกห้าโอเคก็จะเป็นคล้ายๆกับหมวกหุ่นไลกานะแต่มันบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลักไปยังพื้นที่ของชั้นแบบสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีโอกาส ทำลายอาคารหรือว่ายกเลิกทาสีอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะหรือว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ อ่าเตะนะฮะใครที่เล่นของเกาหลีก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคือบางจี้บางการ์ดน่ะผมเล่นของเกาหลีก็จริงแต่แบบผมลืมนะฮะเออลืมไม่ได้ไปดูการ์ดว่าเปอร์เซ็นต์มันมาเท่าไหร่ไงนะครับอีโวชาละวันเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นซาโฮในของเกาหลีนะครับแล้วก็โดน nerf อะไรบ้างผมไม่มั่นใจนะอันนี้ก็ ลองคอมเมนต์ได้นะโอเคนะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมก็น่าจะข้ามแหละน่าจะไม่ทำนะครับตัวละครนี้เป็นสายที่ เอ่อ สร้างแรงเหมือนเนวนาอะไรเงี้ยนะครับก็ ใครอยากแบบอยากจัดอ่ะก็ไปจัดได้แต่ผมจะสุ่มลูกอมดาว ให้ดูแล้วกันนะครับเว้นนี้หมดวันที่เก้านะครับเพื่อนๆลากเว้นไปค่อนข้างยาวๆนะอืม ลูกโป่งถูลูกโป่งออกยากนะฮะ ก็ได้มาห้าใบแต่ผมน่าจะได้มีระบบแบบฟิกรวมเออแล้วก็ที่สำคัญนะอันนี้คือพลาดไม่ได้เลยคือจะเป็นลูกเต๋าครับเพื่อนๆลูกเต๋าเข้ามาใหม่นะฮะ เป็นของทางด้านลูกเต๋าสตรอเบอรี่นะครับก็ใครที่เอ่อ คิดว่าเป็นสายคู่ขี้เนี่ยอยากใช้ลูกเต๋านะเปลืองๆเนี่ยผมก็แนะนำนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนนึงแหละที่ ได้ลูกเต๋าแล้ว แม่งต้องมีคู่ขี้เยอะเพื่อนๆถ้าคู่ขี้น้อยๆอ่ะ ผมอะเล่นไม่ได้เลยนะเออคู่ขี้น้อยผมเล่นไม่ได้จริงๆครับ ก็จัดเลยละกันสี่ล้านเนี่ย จะใช้เป็นทองซื้อนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยเออเก็บไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ เรามาอัพลูกเต๋ากันว่าเราจะได้อะไรนะ เต๋า เสียงแม่งอย่างกากเลย เดี๋ยวอัพเต็มสิ <laughs> เสียงเสียงแบบ เหมือนไม่มีแรงทอยอ่ะเพื่อนๆเออผมชอบแบบ อ่ะได้เป็นวัตถุดิบนะครับ A เพิ่มเลท จระเข้อาบน้ำเหมือนเดิมนะ เออ จระเข้ลูกโป่งออกยากนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวขอสรุปให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ลืมได้ไงไอ้ตรงนี้ อ่ะอีโวอัสลันกับชาละวันนะครับมันต่างกันยังไง อีโวอัสลันเนี่ยจะเป็นสายจัดงานเหมือนกับชาละวันเลยนะครับ อีโวอัสลันกับชาละวันเนาะเออผมพูดถูกนะ โอเค จะมีของทางด้าน เอ่อ skill ที่ โดดสร้างแล้วก็โดดนะครับก็คือมีแปลนกันทั้งคู่แต่อัสลันเนี่ย ผมรู้สึกว่าเมืองจะไม่แพงนะ แต่เรื่องของทางด้าน ซี ซี ของเขาเนี่ยจะมีติดตั้งน้ำแข็ง อันนี้ผมมองว่าเป็น skill ที่ดีมาก แล้วก็ จะมีอ่าปืนฟองนะครับ ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark เนาะจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กักขังฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็มี จบ turn เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งน้ำแข็งนะครับ ถ้าเราเหยียบ landmark อยู่ เป็นสายล้มที่ ซี ซี หนามากนะครับ ตัวละครนี้ แต่ข้อเสียคือเมืองไม่แพงนะครับ ต้องใส่ ก่อนมาช่วยเยอะ แล้วต่อมานะเป็นชาละวัน ชาละวันเนี่ยจะเป็นแปลนยานเลย skill แรกนะครับ ก็มีคูณสองคูณสี่นะ แล้ว skill ไอที่สองเนี่ยจะเป็น จัดงานเหมือนจัดงานเหมือนกับอัสลันเลยนะ แล้วก็จะดูดหน้าหลังแถมมีสลายการป้องกันการดึงเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าถามว่าตัวละครไหนดีกัน ผมก็ขอตอบตอนนี้เลยว่านะครับ มันดีกันทั้งคู่นะครับ อัสลันเนี่ยจะมี ซี ซี ค่อนข้างหนากว่า ชาละวันนะครับ แต่ชาละวันมีสลายโล่นะครับ ก็คือถ้าเขามีออป้องกันเนี่ยชาละวันสามารถสลายโล่ได้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมืองแพงกว่าอัสลันแน่นอน แต่ถ้าถามว่าจี้เต็มเต็มใส่กันอ่ะก็อยู่ที่จังหวะนะ เพราะว่าอัสลันเนี่ยมันก็สามารถใส่จี้ไป combo เพื่อเพิ่มเมืองแพงได้ แต่ถ้าเป็นผมเชียร์นะผมเชียร์อัสลันละกันนะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ใหม่กว่าชาละวันนั่นเองนะครับ skill ของอัสลันมันก็เลยดูจะเยอะกว่าชาละวันนะครับ ก็เลยอ่าตัดสินใจได้ไม่ยาก แต่ถ้าใครจะทำสะสมก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมเชียร์อัสลันนะนะครับ เนื่องจากมี skill ที่เยอะกว่า แล้วก็ตัวละครที่ใหม่กว่านั่นเองนะครับ และต่อมา Evo เคที่นะครับ จะเหมือนของทางด้าน Dark เคที่ทุกอย่างเลย แค่เพิ่มเอฟเฟกต์เลือดไหลมานะครับ ตัวนี้ผมจำได้ดีเลยที่ผมทำมา เพราะว่าโมเดลล้วนๆนะฮะ ส่วน skill ต่างๆเนี่ยแม่งไม่มีแบบอะไรที่แบบดีเพิ่มจาก อ่าต่อจาก Dark เลยนะครับ ทำเพื่อโมเดลล้วนๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสายโมเดลก็อย่าลืมไปสะสมนะครับ สับการ์ดใบนี้ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ส่วนอีเวนต์ login ของ Anubis เนี่ย หมดวันที่ สิบหก นะครับ ก็อย่าลืมแล้วกัน อันนี้คือสำคัญมากจริงๆ ครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ